มิ้งค่ะ
โอเคดี
โอเค แล้วมันก็ยังดูนุ่มอยู่ เดี๋ยวจะลองชิมนิดนึง เนียน แต่ไม่เด้ง ดูเรื่องไข่ดาวกัน สมบูรณ์แบบ แล้วไข่ต้มล่ะมิ้ง ดีนะ วันนี้มิ้งเก่งนะ ออกมาเป็นยางมะตูม งั้นเรามาดูตัวสุดท้ายกัน
ที่ไม่เคยทำเลยก็คือไข่คน พอเห็นไข่คนเปิดมาน้ำตาไหลเลย คนไม่เคยอ่ะ ไม่รู้จะเดินทางไหน
อันนี้มันเหมือนไข่เจียวแบบไทย แล้วเอามาสับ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 
หนูไม่เคยทำหนูยอมรับจริงๆว่าจานนี้หนูไม่เคยทำไม่เคยผ่านมือ ไม่เคยผ่านตาแล้วก็ไม่เคยกินด้วย
ถ้าเราอยากจะเป็น MasterChef เราต้องเรียนรู้เรื่องใหม่ๆ และพัฒนาขึ้นไปอีก
หนูพร้อมจะเรียนรู้ค่ะ
โอเคครับ
H group. Haley Konya.